สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ด่วนสื่ออ้างแบรนธ์เวตโอเคผีถ้าแชมป์ยูโรปา เดอะซันนะครับสื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าจารับเบนเวตกำลังตัวเก่งของเอเวอร์ตันพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนยูหากโรเบนอมเรมพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จ หนทางสู่การไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าของปีแสงอยู่ที่ศึกถ้วยรองของยุโรปที่ตอนนี้ทีมอยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายที่จะพบกับลียงลงเป็นยิงทีมดังจากฝรั่งเศสหลังผลงานในลีกน่าผิดหวัง ในขณะที่เตรียมทีมจะผ่าตัดครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ในตำแหน่งที่ถูกมองว่าสำคัญที่สุดก็คือเกมรับในระบบสามเซนเตอร์แบ็กโดยมีข่าวว่าทีมจะปล่อยวิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมแล้วหาแข้งใหม่เข้ามา ก่อนหน้านี้นะครับทีมแสดงความสนใจในตัวของเบรนเวตที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดเอเวอร์ตันจนก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แต่ยังอยู่ในเรดาร์ของสโมสร จากรายงานของเดอะซันระบุว่าแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีก็พร้อมที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูแต่ก็ต้องการที่จะลงเล่นในเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นหมายความว่าโรเบนอโมเรมจะต้องพาทีมไปเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า โดยคาดว่าบอร์ดบริหารแมนยูจะอนุมัติเงินราว ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อยื่นให้กับท็อฟฟี่ในการซื้อแบรดเวดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะฮะโอ้โห เงื่อนไขเดียวนะครับนักเตะอยากย้ายมาอยู่ด้วยก็คือการไปเล่นถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปนะครับอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าแมนยูได้ไปฤดูกาลหน้าเนี่ยโอ้โหรับรองนะครับจะได้ซื้อตัวดีๆเข้าสู่ทีมได้เยอะเลยนะฮะก็ลุ้นนะฮะว่าจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่โดยรอบแปดทีมจะลงเล่นกับลียงลงเป็นยิงนะฮะต้องลุ้นต่อไปแต่แมนยูก็เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้นะจ๊ะ ด่วนนาโปลีคิดหนักนะครับผีตั้งราคาฮอยลุนห้าสิบล้านปอนด์มีเงินก็เอาไปเลย ลากาเจลตาเดลโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของอิตาลีรายงานมาว่านาโปลีต้องคิดหนักในการคว้าตัวรามุสฮอยลุนมาร่วมทีมเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางค่าตัวนักเตะไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์ กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กนะครับย้ายจากอัตแลนตามาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวหกสิบสี่ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่สามารถผลิตสกอร์ได้อย่างที่สโมสรแมนยูนั้นต้องการโดยฮอยลุนยิงไปสิบสามลูกจากทั้งหมดห้าสิบสี่เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก ตามการข่าวว่าสโมสรพร้อมปล่อยตัวออกจากทีมและซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ นาโปลีนะครับทีมดังจากศึกกัลโช่เซอิตาลีที่คาดว่าจะคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้สำเร็จแน่นอนทำให้บอร์ดบริหารหวังเสริมทีมเพิ่มเติมให้กับอันโตนิโอคอนเต้โดยเฉพาะในแนวรุกที่ทีมยังมีตัวเลือกไม่มากนักหลังขายคาวิซ่าคาวารัสเกเลียให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในขณะที่วิกเตอร์โอซิมเฮนก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของคอนเต้ จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุว่าฮอยลุนคือหนึ่งในเป้าหมายของนาโปลีแต่อาจติดเรื่องราคาค่าตัวที่ทางปีศาจแดงวางเอาไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งทีมดังจากอิตาลีอาจจะไม่พร้อมจ่ายสูงขนาดนั้น โดยรายงานเพิ่มเติมอีกว่าอีกทางเลือกของนาโปลีคือลอเรนโซ ลุสกากองหน้าของอูดินิเช่ที่คาดว่าราคาจะถูกกว่าฮอยลุนที่ราคาราวสามสิบล้านปอนด์นะฮะ กรีนวูดส่งสัญญาณถึงแดชบีหลังโดนรับเพราะทัศนคติและความมุ่งมั่นไม่มากพอนะครับ เมสันกรีนวูดได้ส่งสัญญาณถึงแดชบีกุนซือของโอลิมปิกมาเซยหลังโดนรับเพราะทัศนคติแย่และมุ่งมั่นไม่มากพอ อนาคตของเมสันกรีนวูดดาวยิงตัวเก่งของโอลิมปิกมาเซยตกอยู่บนความไม่แน่นอนหลังถูกโรเบโตแดชบีกุนซือของทีมวิจารณ์เรื่องทัศนคติและความมุ่งมั่นที่ไม่มากพอจนส่งผลให้ดาวยิงตัวเก่งของทีมยิงในลีกไปแล้วถึงสิบห้าประตูแต่ก็ถูกดรอปนั่งเป็นตัวสำรอง ก่อนเกมมาร์เซยพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแดชบีให้เหตุผลว่ากรีนวูดไม่พร้อมลงเล่นเพราะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์อีกทั้งยังตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าตัวไม่ได้พยายามมากพอในการรักษาตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ อย่างไรก็ตามกรีนวูดไม่ได้ปล่อยให้คำวิจารณ์มาหยุดเส้นทางของเขาโดยในช่วงพักเบรกทีมชาตินักเตะไม่ได้มีภารกิจรับใช้ทีมชาติก็ได้รับอนุญาตให้พักสี่วันแต่กรีนวูดเลือกกลับมาซ้อมก่อนกำหนดถึงสองวันเพื่อพิสูจน์ตัวเองถึงความมุ่งมั่นของตัวเขาเอง สำหรับมาเซยนะครับจะกลับมาลงสนามพบกับแรงในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้ซึ่งทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่อนาคตของกรีนวูดหลังถูกรับไปก่อนหน้านี้ทัศนคติและความทุ่มเทที่เพิ่มขึ้นของเขาอาจช่วยให้เขากลับมามีบทบาทสำคัญในทีมอีกครั้งนะฮะ เล่นของนอกอัมบรินเล่นใหญ่กลางชื่อสองสตาร์ดังที่จะล่าตัวเริ่มทัพแมนยูซัมเมอร์นี้ขนคิง stand up เล่นของหนักเลยทีเดียวโรเบนอัมริมกุนซือแมนยูกลางชื่อสองสตาร์ดังที่จะไล่ล่าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เล่นของหนักเลยทีเดียวครับรูเบนอัมริมกุนซือปีศาจแดงทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษกลางชื่อสองสตาร์ดังมีราฟินญาตัวรุกชาวบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและนิโก้วิลเลียมตัวรุกสเปนของแอตเลติกบิลเบาในช่วงซัมเมอร์นี้กระนั้นยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ก็จำเป็นจะต้องขายนักเตะบางส่วนออกก่อนเพื่อที่จะได้มีเงินมากพอในการไล่ล่าตัวราฟินญาและนิโก้วิลเลียมเนื่องจากคาดว่าราคาในตลาดของทั้งคู่จะสูงเป็นอย่างมากหลังจากที่สถานการณ์ทางด้านการเงินของสโมสรตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักจนต้องปลดพนักงานหลายร้อยชีวิต สำหรับผู้เล่นที่คาดว่าจะมีโอกาสย้ายทีมและพอที่จะทำค่าตัวได้นั้นก็คือจาดานชานโชปีกชาวอังกฤษอันโทนีปีกชาวบราซิลมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษคาซิเมโร่กองกลางตัวรับชาวบราซิล อาจรวมถึงรามุนฮุยลุมและโจโจซึกสี่สองดาวยิงที่ไม่ค่อยยิงของทีมด้วย ฟิลโจนเผยโดนเมินข้อความอวยพรครั้งสุดท้ายก่อนตัดสินใจออกจากกลุ่มแชทแข้งแมนยูเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลแมนยูเกินกว่าครึ่งหนึ่งต้องชื่นชมฟิลโจนอดีตเป็นกำลังตัวกลางของทีมไม่มากก็น้อยด้วยความรักที่เขามีให้กับสโมสรแมนยูเต็มที่ทุกครั้งนะครับเมื่อมีโอกาสลงสนามและที่สำคัญเขาไม่เคยงอแงแม้แต่ครั้งเดียว ถึงจะเจอกับสถานการณ์อันยากลำบากมากเพียงใด ฟิลโจนนะครับย้ายจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในขุนพลในยุคแห่งความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแต่ว่าปีหลังๆเขากลับโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้หลุดจากทีมชุดใหญ่และออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี สองพันยี่สิบสาม และแขวนสตั๊ดในปีถัดมา อย่างไรก็ตามล่าสุดฟิลโจนได้ออกมาสัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับช่วงเวลาหลังแขวนสตั๊ดเคยส่งข้อความอวยพรให้กับเพื่อนร่วมทีมแมนยูแต่ทว่ารออยู่หลายนาทีก็ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะตอบกลับกลับมา เชื่อหรือไม่มันค่อนข้างจะน่าเศร้าผมเล่น WhatsApp มานานหลายปีแล้วเรามีการคุยกันเล่นส่งรูปภาพและหลายสิ่งหลายอย่างให้คนอื่นฟิลโจนบอกกับเดอะซันสื่อจอมแฉ ผมจำได้ว่าคืนนั้นผมนั่งอยู่ในห้องแล้วบอกในกลุ่มไปว่าพวกนายเป็นความสุขหรืออะไรทำนองนั้นผมเคยเล่นด้วยบ่อยมากกับบางคนขณะที่บางคนก็เพิ่งได้เจอแต่ก็เป็นความสุขอย่างแท้จริงผมขอให้พวกคุณโชคดีผมจะเป็นกำลังใจให้พวกคุณเสมอแต่จริงๆแล้วผมก็พบว่ามันคือช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจ เพราะรู้ว่าผมรอสักครู่แต่ไม่มีการตอบสนองใดๆกลับมาผมรู้สึกว่าตัวเองต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วผมต้องไปไม่มีใครสนใจแต่แค่นั้นเองมันคือฟุตบอล ตัวอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากมีคนเข้ามาและย้ายออกไป ผมเล่นกับผู้คนที่นี่มาหกปีอย่างไรก็ดีผมจะไม่มีวันได้พบพวกเขาอีกแล้วผมจะไม่มีวันได้พูดคุยกับพวกเขาอีกนอกจากนี้ฟิลโจนยังบอกอีกว่าไม่สามารถชมกีฬาฟุตบอลได้เลยในช่วงหกเดือนแรกหลังแขวนสตั๊ดผมรู้สึกขมขื่นกับเกมกีฬานี้มากและนั่นไม่ใช่ตัวตนของผมผมต้องการเวลาเพื่อไตร่ตรองและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไปผมก็พบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมมาก ปัจจุบันนะครับฟิลโจนกำลังเข้ารับการฝึกอบรมและกำลังศึกษาต่อในระดับ เอฟ เอ Pro License เพื่อนำความรู้มาประกอบวิชาชีพผู้ฝึกสอนฟุตบอลต่อไปในอนาคตนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ